ครับผมอยู่ผมอยู่ที่ทำการอย่างนั้นทำการธนาคารครับ
โอ้ไม่ว่างนะอาจารย์เนาะ
ธนาคารขนาดนี้ก็เดี๋ยวผมจะออกข้างนอกครับผม
ออกก่อนไหมอาจารย์
ออกข้างนอกแป๊บนึง
ได้ครับได้ได้เนาะ
อ่าโอเคออกออกข้างนอกเลยครับผม
ครับผมมาด่วนๆนะอาจารย์วันนี้
ครับ ครับผม ครับผมลาด่วนๆครับผม
เราด่วนนะอาจารย์เนาะนี่แหละมันขังอาจารย์ด่วนอย่างนี้แหละมันขังดี
ครับผม
<laughs> มีตัวไหนครับอาจารย์เอาด่วนๆเนาะ
อะไรนะ
อาจารย์จำได้ไหมมีตัวไหน
เอ่อจำได้ครับ
ครับผมพูดมาเลยครับอาจารย์
จะมีเก้าหกเก้าแปด เก้าหกเก้าแปดครับ
ครับ
แล้วก็หกสองแปดสองครับผม
สาม
สองตัวบนล่างเนาะ
ครับผม
อ่านั่นคือแล้วก็ถ้าจะเป็น เอ่อ สามตัวบนก็จะมีสี่เก้าหกสี่เก้าแปดครับผมสองเก้าหกสองเก้าแปดครับผม
สองเก้าแปดเพิ่มอีก
นะ
สองเก้าแปดนะอาจารย์เนาะ ครับ
อ่าใช่ครับ สามตัวก็คือสี่เก้าหกสี่เก้าแปดสองเก้า สองเก้าแปดครับ
ครับผม
เพิ่มอีกสองเก้าแปด
ถ้าได้ยินแอดได้ยินชัดไหมครับ
ชัดเลยครับ เดี๋ยวผมขอทวนหน่อยนะอาจารย์
อ่าโอเค อะไรนะ
ผมขอทวนหน่อยนะครับ
ผมชอบสี่เก้าแปดชุดเดียวแขนๆเลยครับผม
สี่เก้าแปดนะอาจารย์เนาะ
ครับผมชุดเดียวแขนๆเลยครับ
โอ้เขียนแคนนะอาจารย์
เก้าแปดเขียนเขียน
ครับผม
ขออนุญาตทวนหน่อยนะอาจารย์มีวิ่งหกกับแปดบนล่างนะครับ
ครับผม
มีเก้าหกเก้าแปดเก้าเออแล้วก็หกสองแปดสอง สี่เก้าหก
ถูกต้องครับ
สี่เก้าแปด สองเก้าหก สองเก้าแปดนะอาจารย์ถูกต้องนะครับ
ครับผม
ต้องขอโทษจริงนะอาจารย์วันนี้งานยุ่งยุ่งไม่ได้วางแผนไว้ก่อน
อ๋อธรรมดาครับคนเราต้องมีงานมีงานยุ่งอยู่แล้วครับผม
ครับเพราะว่า
ครับผม
มันเป็นเลขเลขวิ่งหาคนอาจารย์มันไม่เหมือนเลขอยู่บ้านเฉยๆเนาะ
อ่าฮะ
ช่องมารวยเป็นช่องที่ต้องวิ่งหาอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้เนาะเป็นเลขสัมภาษณ์เป็นส่วนใหญ่
ครับผม
ครับ
ครับผม
แต่วันนี้อาจารย์คุยมากไม่ได้เนาะอาจารย์อยู่ในธนาคารเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับเอางั้นขอบคุณอาจารย์มากครับผมมาด่วนๆเนาะ
ครับผมเช่นกันครับครับผม
ครับให้ เอฟซีโชคมากนะครับให้
สวัสดีครับ
เอา วันนี้อาจารย์อยู่ใน
ธนาคาร
ธนาคาร
ค่ะ
ประกาศรบกวนมาหลายเนาะ
ค่ะ
ก็คุยกันเพราะเป็นน้ำจิ้ม
ค่ะ
อืม ถือว่าแนวทางเพิ่นให้มาชัดเจนแล้วนะครับสำหรับอาจารย์คนเหนือเซียนเด้อนะครับมือใดเพิ่นมายากเนาะมือเลยว่าง
ค่ะ
คุยกันในจังหวะก็ต้องคอยฟัง อ่าเพิ่นเว้ามันๆเนาะมันๆให้ฟัง
เสียงสดเพิ่นจะ ฟังเสียงเสียงสดเพิ่นนะ
แม่นนะครับไอ้เพิ่นว่างเพิ่นเว้าดีดอก <laughs> หัวเลยโอ้ท่านเล่าดอกนะครับก็ ก็ได้ฟังเนาะก็ชื่นใจแล้วเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ทักมาหลายคนอยู่อยากได้อาจารย์คนเหนือเซียนนะครับ
ค่ะ
อ่า ก็มีคนขอรัฐบาลไทยเรามาอยู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องคุยกับเพิ่นไหมเนาะว่าเพิ่นสิแบ่งปันบ่
ค่ะ
สำหรับรัฐบาลไทยเรามื้อนี้ก็ให้มาเป็นเพื่อนบ้านฝั่งลาวก่อนนะครับ
ค่ะ
ลองติดตามรับชมเบิ่งนะครับ อืม มื้อนี้อาจารย์คุยหลายบ่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่น ติดหยังก็ติดไปธนาคาร
เพิ่นเพิ่นอยู่ในธนาคารค่ะ
ครับผมเว้าหลายบ่ได้เนาะ อืม ก็เป็นสีสันแปลกใหม่ที่บ่ค่อยได้ยินเล่าคุยดีเนาะ <laughs> นี่คุยหน่อยเลย
<chuckles>
<laughs> พี่สังเกตนะเพราะว่าเรากับข้างงานก็แหละนะครับตัวให้เพิ่นได้ให้มาแน่ไม่ตึงวันนี้
เพิ่นให้วิ่งหกกับแปดบนล่าง จับคู่เก้าหก เก้าแปด หกสอง แปดสอง สามตัวมีสี่เก้าหก สี่เก้าแปด สองเก้าหก สองเก้าแปด ที่ตัวเพิ่นเน้นคือสี่เก้าแปดเด้อค่ะ
โอ้ชัดเจนเนาะไม่ตื้อเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์คนเหนือเซียนเด้อนะครับวันนี้ก็คือว่าล่ะเนาะยากจะน้อยนะครับก็เลย
ค่ะ ค่ะ
นั่น
ค่อนข้างจะยุ่งน้อยเนาะ
แม่นผู้เก่าบ่ล่ะผม
<laughs> เพิ่น
แม่นผู้ใหม่
แม่น
ไม่เพิ่นก็บอกชี้เด้อ
เออผู้เก่าเพิ่นนั่นเว้าดีกว่านี้เด้
วันนี้ธนาคารวันนี้ธนาคารเหมือนไทยไม่เบิ่งนี่ <laughs> เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่ธนาคาร เพิ่นอยู่ธนาคารเลขนั่น
เราเว้าเราเว้าดีเว้าม่วนกว่านี้เนาะ
ว่าว่าธนาคารสิ
เพิ่นติดธุระแหมเว้าด่วนบ่ได้เดะ
<laughs> ครับผม อ่านะครับคนเฮาเฮาก็ต้องมีกาลเทศะเนาะ
ค่ะ
ธนาคารก็ต้องว่าคอยเนาะว่าแรงไว้เด้ไอ้เพิ่นอยู่ข้างนอกน่ะเฮ้ยเราเว้าดีว่าดอกอาจารย์
ค่ะ หาเบิด
อ่านะครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อนะครับด่วนยากบ่ได้เพิ่นก็แบ่งปันเฮาเนาะไม่ตื้อ
ค่ะ
อ่านะครับอาจารย์แบ่งปันให้มานะครับเป็นเลขวิ่งหกกับแปดนะครับจับมาเก้าหก
ค่ะ
เก้าแปด หกสอง แปดสอง
ค่ะ
เลขสามตัวสี่เก้าหก สี่เก้าแปดนะครับสองเก้าหก สองเก้าแปดนะครับตัวเน้นตัวเดียวสี่เก้าแปดอ้าวตัวรวยยกช่องได้พี่น้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอามื้อนี้ผู้ใดรอคอยอาจารย์คนในเซียนนะครับตามเล่ามาแล้วเด้อนะครับก็ถือว่าชัดเจนเรื่องตัวเลขเนาะ
ค่ะ
แต่อาจคำว่าจะไม่ได้ชัดเจนมื้อนี้เพิ่นอยู่ธนาคารนะครับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวมื้อใดจังหวะดีๆเดี๋ยวจะพาฟังเสียงอาจารย์เล่า
ค่ะ
ถือว่าเราเป็นคนเว้าม่วนนะครับเว้ามีเสน่ห์
ค่ะ
เออบางคนก็สิว่าเราเว้าคักเนาะ
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังสไตล์ไผสไตล์มันนะครับอืม
ค่ะ
เออเพิ่นมักสไตล์นั้นเขาก็ต้องเขาเอาแต่แนวดีนะ
ค่ะ
เพิ่นเว้าม่วนเขาก็เว้าฟังนำเพิ่นนำม่วนนั่นแหละอย่าไปซีเรียสนะ
ค่ะ
บางคนก็ซีเรียสไปนำเพิ่นนะครับ
ถ้าเพิ่นเว้านี่ โอ๊ย หายใจบ่ทันพู้นแหล้ว
<laughs> เอา
<chuckles> แม่นเดะเนาะ
เออ คือคนโอเก่งเนาะจะวางใดเนาะ
เออ บ่ได้เว้านำเพิ่นแหล้ว เพิ่นนำเอาผู้เดียว
เออ เอาแต่ว่าตัวเลขก็ชัดเจนได้ดอกงวดนี้เพิ่นแบ่งมานะครับ
ค่ะ
โม่เลยก็ยากยากแล้วน่ะตำลังอยู่เออมื้อนี้จักคลิปแล้วไม่ตุ้ย
บ่แม่นแปดแล้วบ่
แปดคลิปเนาะไม่ยังตุ้ยไปนอนเอาเว้นมื้อนี้
โอ้
ปลุกเอาเลยมารวยว่าสินอนบ่รวยก็ปลุกเอา
มันบ่ทันหมดเดะนี่ แปดยังอีกอยู่เดะ
ยังเหลือแม่ปันนี่เลยเนี่ย
เหลือ เหลืออีกอยู่เดะ สิบ่สิบพู้นติซั้น
อาจจะแปลแม่ปันอยู่พอยังพอ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาแล้ว
ค่ะ
มารวยอย่าลืมเงินไว้แม่ปันเด้อซั่นนักเนาะมารวยก็อยากไปอยากไปพี่น้องเลยนะครับเห็นจังไดเฮาก็มีหลายท่านคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวก็ถามอาจารย์สมหมายวะพี่นัทแน่นวะ
ค่ะ
อาจารย์อีทอาจารย์พี่ชายแน่นะครับตามไปเกแน่ตามไปเจอแน่เฮาก็แล่นลบหน้าลบหลัง
ค่ะ
แม่เจียวแม่ตุ้ยจนบ่ได้นอนเว้นนะครับ
บ่นอนดอก นอนเล่นซื่อซื่อ
เจ้
ธรรมดาล่ะบ่นอนวันเดะ
<laughs> ได้ช่วยหน้าเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
<chuckles>
<laughs> บ่ช่วยหน้าลุกบ่ได้นะบ่เห็นหุงก็จะง่วงแล้วนะเอาเหตุงานของหมดเลยจ้อยก็เด้อนะครับไว้จ้อยแล้วจ้อยอีกอืมอืม เดี๋ยวรายได้ก็ค่อยมานะแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะใกล้แล้ว
นะครับ รายได้ก็ค่อยมากับงานที่เราเฮ็ดแล้วเฮาขยัน
สู้ๆไปเนาะใกล้สิเห็นเงินแล้วก็สิดีใจจ้ะ
เออ เฮาขยัน การเงินก็ต้องมาตามเนาะ
ค่ะ
คนขยันรายได้สวนทางเนาะแม่นดอกนะครับอืมให้แสดงว่าเฮาเฮ็ดงานพิธีแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮานี่รายได้ก็มาคลิปก็หลาย
ค่ะ
ก็ถือว่ามาถือทางอยู่ไปนำกันดีเนาะ
ค่ะ
รายได้ก็เริ่มมีแล้วเนาะแม่ตุ๋ย
ค่ะ
อ้าว เอฟ ซี ผู้ใดให้กำลังใจแม่ตุ๋ยมาเนาะก็มี เอฟ ซี คุณพิกุลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้น้ำจิตน้ำใจมารวยมา
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบแม่ตุ๋ยสองร้อยห้าสิบเด้อนะครับขอบคุณหลายๆเนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ให้กลับไปหลายกว่าเก่า
อ่า ก็เทิงเฮ็ดบุญกฐินเทิงมอบ
ค่ะ
ให้แม่เขียวน้อยนะครับแม่เก๋
ค่ะ ค่ะ
นะครับเฮ็ดบุญกฐินพร้อมขอบคุณสู่ท่านล่ะเนาะ
เพิ่น ค่ะ เพิ่นแบ่งปันให้ทุกคนเนาะ เพิ่นมีน้ำใจค่ะ
นะครับ เพิ่นก็ดวงดีนะครับ
นี่ ถูกฮานอย
คนว่าหาเจ็ดศูนย์มีเขียวน้อยบ่ถือคนเฟซซัดแซ่ซะห้าน้อย
ว่า
ฮานอย
สามตัวแตก
บ่แม่นเด้ตุ๋ย
ฮะ
น้ำใจบ่ทันได้ถึงเฮาแหม
เพิ่นถูกฮานอยสามตัวแตก
<laughs>
เพิ่นก็
เออถือห้าน้อยสามตัวแตกเนาะ
ลืมไปเรื่อยๆหรอกว่า
ว่า
เออก็เลยแบ่งปันมาเนาะเอาเนี่ยครับ
รู้สึก ค่ะ
อาจารย์คนเหนือเซียนให้มาเนาะไม่ตื่นเนาะประมาณนี้เด้อนะครับหามพลาดสำหรับแนวทางอดีของอาจารย์คนเหนือเซียนเด้อนะครับมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โค้งสุดท้ายด่วนๆ
ค่ะ มาแบบด่วนๆ
สายด่วน
สายด่วน
เออเพิ่นก็อยากมาแต่เช้าดอกมาเลยค่ายาก <laughs> ความยากว่าปานี่ไผเลยนะครับนี่เราคนขยัน
ค่ะ
ความขยันไม่ทำให้คนยากจนเนาะนะครับ
ค่ะ
ยากมากก็เฮ็ดให้ไม่ตื่นไปเลยนอนเว้นนั่นแหละ
<chuckles>
<laughs> เอ้านะครับวิ่งวิ่งหกกับแปดบนรางนะครับเก้าหกเก้าแปดหกสองแปดสองสี่เก้าหกสี่เก้าแปด สองเก้าหกสองเก้าแปดนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางของ
คน
อาอาจารย์คนเหนือเซียนเนาะ
ค่ะ
อาจารย์คนเหนือเซียนเด้อนะครับมื้อนี้บ่ได้ฟังเสียงมวนๆของเราเอางวดหน้าต้องฟังไหมพี่น้องนะครับจงวันวันสู่ทุกคน
ค่ะ
สำหรับอาจารย์ครับขอบคุณหลายสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ